Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบห้า ตอนที่ สี่สิบสอง สนุกกับการซื้อผลไม้ที่ตลาดกลางของเมืองหลวง หลังจากที่พวกมุโคดะได้ลิ้มลองรสชาติของเนื้อเสียบไม้ย่างที่ร้านแผงลอยในจัตุรัสมาเรียเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลุ่มของพวกเขาก็ย้ายสถานที่กันไปด้วยความสุข แม้เฟล ผู้เฒ่ากร โดราจัง และซุย จะบอกว่าตนเองนั้นยังกินอาหารไม่เพียงพอ และยังอยากจะกินอาหารตามร้านแผงลอยต่อ ทว่าพวกเขากลับต้องคืนคำเพราะมุโคดะนั้นบอกกับพวกเขาว่ายังมีร้านอาหารแผงลอยอื่นๆอีกมากมายในตลาดอื่นๆของเมืองหลวงแห่งนี้ พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บสี่สหายจอมตะกะก็พากันบอกว่าเราไปที่ตลาดอื่นกันเถอะ และทุกอย่างก็เป็นไปตามที่มุโคดะคาดหวังเอาไว้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะใช้เวลาไปค่อนข้างมากในการเดินเที่ยวให้ทั่วจัตุรัสมาเรีย ซึ่งมุโคดะก็คิดว่ามันเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมาก แม้มุโคดะจะประทับใจในจัตุรัสมาเรียมากแค่ไหน แต่เมื่อเขาได้เห็นตลาดกลางของเมืองหลวง มุโคดะก็ต้องเปลี่ยนใจในทันที ว้าว ตลาดนี่ช่างน่าทึ่งจริงๆ แถมยังมีร้านค้าตั้งหลายร้านอีกด้วย มุโคดะพูดเช่นนั้น นี่แหละคือสิ่งที่มุโคดะรอคอย มุโคดะไม่สามารถเก็บอาการตื่นเต้นของตนเองเอาไว้ได้ เพราะตลาดแห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยความคึกคักและความมีชีวิตชีวา ที่มุโคดะได้ยินมาก็คือ ตลาดแห่งนี้เปรียบเสมือนกับหัวใจของเมืองหลวง หลายคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หากพูดถึงเรื่องอาหาร หรือวัตถุดิบในการทำอาหารก็ต้องเป็นที่ตลาดกลางนี้เท่านั้น มันยอดเยี่ยมมากกว่าที่มุโคดะคาดหวังเอาไว้อีก เขารู้สึกตื่นเต้นกับการซื้อขายกันระหว่างลูกค้ากับเจ้าของร้าน ในระหว่างที่เดินชมตลาดไปเรื่อยๆ มุโคดะก็มองเห็นผู้คนมากมายที่เดินจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคัก ตรงโน้นที ตรงนี้ที ทว่าความตื่นเต้นของมุโคดะก็ต้องหยุดชะงัก เพราะสี่สหายจอมตะกะที่พูดว่า เอาละ เราไปร้านนั่นกันเถอะ ใช่ ที่ร้านนั่นมีกลิ่นหอมหวานที่น่าหลงไหล ข้าเชื่อว่ามันต้องมีอาหารแสนอร่อยรอเราอยู่อย่างแน่นอน ใช่แล้ว เรามาหาร้านแผงลอยที่ขายของอร่อยอร่อยกันเถอะ ซุย ก็อยากจะกินของอร่อยอร่อยเหมือนกันนะ สี่สหายจอมตะกะพากันกล่าวออกมาเช่นนั้นมุโคดะจึงรีบหยุดทุกคนเอาไว้โดยบอกว่าเดี๋ยวก่อนสิพวกนายมุโคดะพยายามหยุดทุกคนที่กำลังจะพุ่งเข้าใส่ร้านแผงลอยขายอาหารที่มีกลิ่นหอมโชยออกมาและการกระทำนั้นของมุโคดะก็ทำให้เฟลกล่าวถามออกมาด้วยสีหน้าไม่พอใจอย่างมากว่าฮะอะไรอีกเล่าผู้เฒ่ากรโดลาจังและซุยต่างก็รู้สึกไม่พอใจเช่นเดียวกันกับเฟลแต่ครั้งนี้มุโคดะไม่ยอมเป็นอันขาดมุโคดะบอกว่าไม่ว่าพวกนายจะพูดยังไงฉันก็จะไม่พาไปร้านแผงลอยขายอาหารเด็ดขาดจนกว่าฉันจะซื้อของเสร็จก่อนหน้านี้พวกนายก็กินกันไปเยอะมากแล้วที่จัตุรัสมาเลียดังนั้นพวกนายต้องรอก่อนพอมุโคดะกล่าวเช่นนั้นผู้เฒ่ากรก็บอกว่ากินแค่นั้นมันยังไม่พอหรอกนะนายท่านเฟลโดราจังและซุยต่างก็พยักหน้าให้กับคำกล่าวเช่นนั้นของผู้เฒ่ากรมุโคดะจึงแย้งไปว่าไม่ต้องพูดเลยฉันคิดว่าพวกนายน่ะกินมากเกินไปแล้วต่างหากตอนนี้มันถึงคราวช้อปปิ้งของฉันแล้วพวกนายจะต้องไปซื้อของกับฉันเท่านั้นหลังจากฉันซื้อสิ่งต่างๆที่ต้องการเรียบร้อยหากมีเวลาเหลือเราค่อยไปเดินกินของตามร้านแผงลอยกันแบบนั้นฉันคิดว่าน่าจะสนุกกว่ามุโคดะบอกกับพวกเฟลเช่นนั้นด้วยสายตาที่จริงจังอย่างมากและสายตาของมุโคดะก็บ่งบอกให้สี่สหายจอมตะกะได้รู้สึกตัวว่าเขาจะไม่ยอมพาพวกสี่สหายจอมตะกะไปกินอาหารจริงๆเพราะหากมุโคดะยอมพวกเฟลหากเขาพาไปกินของอร่อยตามร้านแผงลอยเรื่อยๆวันนี้ทั้งวันมุโคดะคงจะไม่ได้ซื้อของที่ตนเองหมายตาเอาไว้อย่างแน่นอนพวกเฟลคงจะต้องพามุโคดะเดินกินอาหารตามร้านแผงลอยจนค่ำมืดดึกดื่นแน่นอนสี่สหายจอมตะกะตอบกลับมุโคดะว่าเข้าใจแล้วได้เลยนายท่านก็ได้เจ้านายน่ากลัวจังเลยสี่สหายจอมตะกะพากันบอกออกมาเช่นนั้นซึ่งมุโคดะก็คิดว่าขอโทษนะซุยที่ต้องทำสีหน้าน่ากลัวแบบนี้ออกไปหลังจากนั้นมุโคดะก็ได้เดินสำรวจตลาดหลวงไปเรื่อยๆตามที่เขาหมายปองขณะที่กำลังเดินชมตลาดอยู่นั้นมันก็มีสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดสายตาของมุโคดะไปสิ่งนั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่งอย่างมากมันมีขนาดใหญ่เป็นสองเท่าจากที่มุโคดะเคยรู้จักสิ่งนั้นที่ว่าก็คือกีวีนั่นเองมุโคดะอุทานชื่อกีวีออกไปทันทีที่ได้เห็นมันพ่อค้าขายผลไม้ที่ได้ยินมุโคดะก็ตอบกลับไปว่าพี่ชายรู้จักดีนี่นะ นี่คือกีวีเนื้อสีทองที่เพิ่งเดินทางมาจากกลุ่มประเทศเล็กๆเลยละพ่อค้าบอกกับมุโคดะเช่นนั้นมุโคดะจึงพึมพำว่ากีวีเนื้อสีทองงั้นเหรอพอนึกถึงมุโคดะก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมหวานอันเบาบางแน่นอนว่ามุโคดะรู้จักกีวีเนื้อสีเหลืองดีมันมีรสชาติหอมหวานอันน่าหลงไหลและมุโคดะชอบมันมากมุโคดะสามารถเลือกซื้อผลไม้จากเน็ตซูเปอร์ได้แต่การทำอาหารจากวัตถุดิบในเน็ตซูเปอร์ให้กับพวกเฟลได้กินนั้นมุโคดะก็กังวลถึงผลกระทบหรือ buff ที่ได้จากในนั้นดังนั้นมุโคดะจึงพยายามที่จะหลีกเลี่ยงวัตถุดิบที่ได้มาจากเน็ตซูเปอร์ให้มากที่สุดและตอนนี้ก็คิดว่าอยากจะลองกินผลไม้นี่ของต่างโลกเป็นครั้งแรกจังเลยแต่ถึงอย่างนั้นมุโคดะก็ยังมีความกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับผลไม้ของต่างโลกเพราะนอกจากรูปลักษณ์ของมันแล้วผลไม้นี่อาจจะมีรสชาติที่ต่างจากโลกเดิมของมุโคดะก็เป็นได้นั่นคือสิ่งที่มุโคดะยังกังวลอยู่และในตอนนั้นพ่อค้าก็สังเกตเห็นสีหน้าของมุโคดะและบอกว่าทางร้านเรามีกีวีสีเขียวด้วยนะกีวีเนื้อสีทองนั้นจะมีรสชาติหวานอันลึกล้ำมากกว่าส่วนกีวีเนื้อสีเขียวจะมีเนื้อในสีเขียวและมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานเป็นกีวีที่ราคาถูกกว่ากีวีสีเหลืองแต่ความอร่อยของทั้งสองชนิดก็เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่อาจจะต้านทานได้เช่นเดียวกันคุณพ่อค้านำเสนอเช่นนั้นเต็มที่มุโคดะจึงคิดว่ามันก็จริงมันคล้ายกับกีวีที่มุโคดะเคยรู้จักคุณพ่อค้ายังบอกอีกว่ากีวีนี้เป็นผลไม้จากธรรมชาติที่อร่อยมากกว่าผลไม้จากสวนเหล่านักผจญภัยมุ่งหน้าเพื่อเก็บเกี่ยวกีวีล้ำค่าพวกนี้มาถึงอย่างนั้นป่าในแถบนี้ก็ไม่ได้เป็นอันตรายมากนักดังนั้นนักผจญภัยระดับต้นๆก็สามารถทำภารกิจเก็บเกี่ยวพวกมันได้เช่นเดียวกันคุณพ่อค้าบอกเช่นนั้นเข้าใจแล้วละผลไม้ที่เติบโตตามธรรมชาติมักจะมีรสชาติที่อร่อยกว่าผลไม้ที่อยู่ในสวนสินะมันก็น่าจะจริงอย่างที่คุณพ่อค้าว่ามาเหตุผลนั้นก็เป็นเพราะว่าพลังงานแก่นเวทที่มีอยู่ในโลกใบนี้มันมักจะเข้มข้นในป่าที่มีสัตว์อสูรอยู่ด้วยยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆก็คือผลไม้ที่มุโคดะได้มาจากในดันเจียนสถานที่แห่งนั้นมีพลังแก่นเวทเข้มข้นเลยทีเดียวของที่ได้มาจากในนั้นจึงมักจะมีรสชาติอร่อยมากกว่าและแน่นอนว่าอร่อยมากกว่าของที่ได้มาจากเน็ตซูเปอร์ด้วยเมื่อพิจารณาได้ว่ากีวีที่อยู่ตรงหน้านี้มีแนวโน้มที่จะอร่อยมุโคดะจึงคิดที่จะซื้อมันมาเก็บเอาไว้งั้นผมเอาทั้งสองแบบเลยครับมุโคดะบอกกับพ่อค้าเช่นนั้นคุณพ่อค้าจึงถามมุโคดะกลับไปว่าจะเอาเท่าไหร่ดีครับมุโคดะจึงตอบทันทีผมเอาหมดเลยครับเอาหมดเท่าที่มีเพราะผมก็ไม่อยากจะเจอปัญหาเวลาของมันหมดมุโคดะบอกเช่นนั้นโอ้โห คุณพี่ชายจะเหมาหมดเลยงั้นเหรอครับคุณพ่อค้ากล่าวถามมุโคดะจึงตอบกลับไปว่าใช่แล้วครับถ้าเป็นไปได้นะครับจริงเหรอครับเนี่ยผมรู้สึกดีใจอย่างมากถ้าพี่ชายจะเหมาหมดจริงๆแต่ก็ดีแล้วล่ะครับเพราะกีวีนี้หาซื้อยากมากอีกอย่างมันก็แพงด้วยล่ะนะจึงไม่ค่อยมีใครนำมาขายผมเองอันที่จริงแล้วก็ขายไม่ค่อยได้เลยเลยรู้สึกลำบากใจนิดหน่อยคุณแม่ของผมเองก็มักจะบ่นเสมอว่าซื้ออะไรมาขายก็ไม่รู้เพราะท่านน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันขายยากพอเจอพี่ชายเหมาหมดแบบนี้ผมเลยรู้สึกดีใจมากเลยทีเดียวคุณพ่อค้าเริ่มพูดจ้อเสียยืดยาวเช่นนั้นด้วยความดีใจแต่ก็ยังมีสีหน้าเศร้าหมองอยู่ดีดูเหมือนว่าคุณแม่ของเขาจะบ่นเขาเสียยืดยาวและคุณแม่ต่างก็เข้มแข็งไม่ว่าจะอยู่ในโลกไหนก็คงจะจริงอย่างที่ท่านว่าล่ะนะเพราะการขายของที่มีราคาสูงมักจะขายได้ยากเสมอเชื่อว่าหากคุณพ่อค้าเชื่อคุณแม่เขาน่าจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่านี้เยอะกีวีเขียวนั้นลูกหนึ่งจะมีราคาหนึ่งเหรียญเงินกับอีกเจ็ดเหรียญทองแดงส่วนกีวีเนื้อสีทองนั้นจะมีราคาสองเหรียญเงินนี่ไม่ใช่ราคาที่คนทั่วไปจะสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆเลยแต่ไม่ใช่สำหรับมุโคดะเพราะเขาซื้อกีวีเขียวมา ยี่สิบเก้า ลูกและกีวีเนื้อสีทอง สามสิบ ลูกรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน สิบ เหรียญทองและอีกเก้าเหรียญเงินเมื่อนับเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณพ่อขาก็ยิ้มให้กับมุโคดะและทิ้งเงินที่ได้รับมาใส่ถุงผ้าของตนเองเอาไว้มุโคดะที่เห็นเขายิ้มอย่างดีใจก็พลอยยิ้มตามเขาไปด้วยนี่สินะที่เรียกว่าความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่งขณะที่มุโคดะกำลังจะออกจากร้านด้วยความรู้สึกสดชื่นเขาก็ได้ยินเสียงที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่พูดออกมาว่ายังไม่เสร็จอีกงั้นเหรอนั่นคือเสียงของเฟลที่กำลังถามมุโคดะว่าเมื่อไรจะช้อปปิ้งเสร็จมุโคดะจึงตอบกลับเฟลไปว่าไม่ยังไม่เสร็จหรอกนะฉันเพิ่งได้ซื้อผลไม้ไปไม่กี่อย่างเองแต่ว่านายท่านนายท่านซื้อไปเยอะมากแล้วนะผู้เฒ่าก่อนกล่าวขึ้นเช่นนั้นมุโคดะจึงบอกว่าพูดอะไรกันล่ะผู้เฒ่าก่อนจนถึงตอนนี้ฉันก็เพิ่งซื้อผลไม้ไปแค่สามอย่างเองนะมีแอปเปิลมีส้มและก็มีกีวีที่ซื้อมาเมื่อกี้เองมุโคดะตอบออกไปเช่นนั้นแอปเปิลที่มุโคดะได้มานั้นเป็นแอปเปิลเขียวรสเปรี้ยวก่อนหน้านี้มุโคดะมีโอกาสได้ลองชิมมันดูและกลายเป็นว่ามันอร่อยเขาจึงคิดว่าหากมันถูกนำไปทำพายแอปเปิลมันก็น่าจะดีอีกอย่างมุโคดะก็อยากจะทำแยมแอปเปิลด้วยและพอได้เห็นมันในตลาดแห่งนี้มุโคดะจึงรีบตัดสินใจซื้อมันมาทั้งหมดเลยทันทีนอกจากนี้ยังมีส้มที่เป็นผลไม้รสเปรี้ยวดูเหมือนว่าที่โลกนี้ส้มจะเป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากมันอร่อยมากเลยทีเดียวมุโคดะจึงซื้อมาเยอะข้าว่า ที่ซื้อมามันก็น่าจะพอแล้วนะ โดราจังพูดขึ้นเช่นนั้น มุโคดะจึงจ้องไปที่โดราจัง แล้วบอกว่าไม่มีทางพอหรอกนะโดราจัง การได้ผลไม้พวกนี้มา มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลหรือส้ม มันไม่ได้มีขายทั่วไปตามเมืองต่างๆหรอกนะ อีกทั้งนี่ยังเป็นผลไม้ที่มีคุณภาพดี ดังนั้นมันจึงไม่มีทางเพียงพออยู่แล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่ฉันจะได้กินกีวี หลังจากที่ไม่ได้กินมานาน ตอนที่ได้เห็นมันฉันก็รู้เลยทันทีว่า มันจะต้องเป็นผลไม้หายากแน่นอน และฉันเชื่อว่ายังมีผลไม้หายากอื่นๆอีก ที่กำลังรอให้พวกเราไปซื้อมันเพิ่มอยู่นะ มุโคดะบอกกับโดราจังเช่นนั้น ส่วนซุยที่ขี่หลังของเฟลอยู่ก็พูดออกมาว่า เจ้านาย ให้ตายเถอะ ตอนนี้ซุยน่าจะรู้สึกเบื่อแล้วสินะ อืม ถ้าอย่างนั้นลองนี่ดูดีกว่า มุโคดะคิดเช่นนั้น ก่อนที่เขาจะหยิบกีวีสีทองออกมาหนึ่งลูก จากนั้นก็พูดว่า ไม่ปอกเปลือกก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งสำหรับซุยนะนะ นี่ซุย นี่คือกีวีสีทองที่ฉันเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ เขาบอกว่ามันหวานอร่อยมากเลยนะ ลองชิมดูไหม ว่าแล้วมุโคดะก็ยื่นกีวีเนื้อสีทองที่เพิ่งซื้อมาให้กับซุย เมื่อซุยรับสิ่งนั้นไปเขาก็สูบกินทันที ก่อนที่จะพูดออกมาว่า มันหวาน ใช่ไหมล่ะ ข้างนอกนั้นอาจจะมีผลไม้อะไรอร่อยอร่อยมากกว่านี้อีกก็ได้นะ ซุยไม่อยากจะลองไปหาดูงั้นเหรอ ซุยอยากจะกินอาหารหวานหวานซุยตอบกลับมุโคดะเช่นนั้นทันที มุโคดะจึงพูดว่า ติดเบ็ดแล้ว งั้นเราไปช้อปปิ้งผลไม้กันต่อเถอะ เมื่อมุโคดะหาแนวร่วมเป็นซุยได้สำเร็จ พวกเขาก็ออกเดินทางสำรวจตลาดกลางของเมืองหลวงกันต่อ และขณะที่มุโคดะกำลังเดินสำรวจตลาดกลางอยู่เช่นนั้น สายตาของมุโคดะก็ถูกดึงดูดไป โดยร้านบางร้านที่มีของบางอย่างวางขายอยู่หน้าร้าน เป็นของฮาลูฮาลาตรงแผงขายผลไม้ที่ต้องทำให้คิดเลยว่าเจ้านี่ต้องมีราคาแพงอย่างแน่นอน จากนั้นเหมือนกับว่ามันมีแรงดึงดูดมุโคดะ มุโคดะจึงก้าวเดินเข้าไปหามันอย่างช้าๆ ขอต้อนรับครับคุณลูกค้า เจ้าของร้านรูปร่างเพียวบางที่ดูสะอาดสะอ้าน มีท่าทางประมาเล็กน้อย ขณะกล่าวต้อนรับมุโคดะเช่นนั้น ดูจากท่าทางที่ประมาของเขาแล้ว ร้านนี้คงจะไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่สินะ มุโคดะคิดเช่นนั้น เออ พ่อค้าครับ หรือว่านี่มันจะเป็นมมะม่วง ใช่ไหม มุโคดะละสายตาจากผลไม้รูปไข่สีแดงที่มีกลิ่นหอมหวานไม่ได้เลย มันมีขนาดใหญ่กว่ามะม่วงที่มุโคดะเคยรู้จักในโลกเดิม แต่เจ้านี่มันต้องเป็นมะม่วงอย่างแน่นอน พอมุโคดะกล่าวถามคุณพ่อค้าออกไป คุณพ่อค้าก็บอกว่าคุณลูกค้าทราบดีจังเลยนะครับนี่คือผลไม้ที่เติบโตได้ในประเทศเล็กๆบางแห่งหรือที่จักรวรรดิไกเลอร์เท่านั้นเพียงแห่งเดียวนอกจากนี้มันยังเป็นผลไม้อันล้ำค่าที่ต้องเป็นถึงนักผจญภัยแหลงบีเท่านั้นถึงจะสามารถเก็บรวบรวมมันมาได้คุณพ่อค้ากล่าวเช่นนั้นมุโคดะจึงคิดว่าเข้าใจแล้วเพราะอย่างนั้นถึงต้องแต่งร้านซะฮาลูฮาลาขนาดนี้สินะอีกอย่างมะม่วงนั้นมันยังอร่อยมากหากได้กินจะต้องตกหลุมรักผลไม้ชิ้นนี้ตั้งแต่คำแรกเพราะมันมีรสหวานละมุนอย่างมากและมุโคดะไม่ลีลอไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาถามคุณพ่อค้าไปทันทีว่าราคามันเท่าไหร่กันครับคุณพ่อค้าจึงบอกว่าหนึ่งชิ้นราคาเจ็ดเหรียญทองมุโคดะร้องฮะออกมาทันทีคุณพ่อค้าจึงย้ำอีกว่าใช่ครับหนึ่งชิ้นเจ็ดเหรียญทองก็อย่างว่านั่นแหละนักผจญภัยแลงบีถึงจะสามารถเก็บมันมาได้และเมื่อพิจารณารวมถึงการขนส่งมาถึงเมืองแห่งนี้ด้วยราคาเจ็ดเหรียญทองจึงไม่ได้แพงอะไรมากนักแต่มันก็ไม่ได้ถูกเสียทีเดียวนี่ไม่ใช่ผลไม้ที่คนธรรมดาจะสามารถหากินได้ง่ายๆถึงอย่างนั้นอยากจะกินมะม่วงจังเลยมุโคดะคิดเช่นนั้นก่อนจะถามคุณพ่อค้าออกไปว่าคุณพ่อค้ามีมะม่วงอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับคุณพ่อค้าจึงตอบว่ายังมีอีกสิบลูกนอกจากลูกที่เห็นอยู่ที่นี่ด้วยคุณพ่อค้าบอกเช่นนั้นนั่นก็หมายความว่าต้องใช้เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญทองเพื่อซื้อมะม่วงสิบเอ็ดลูกเป็นผลไม้ที่ราคาแพงอย่างมากแต่เรื่องนั้นมันก็ช่วยไม่ได้ถือซะว่ามันคือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและมะม่วงนี้ก็คือของที่ต้องมีผมขอเหมาหมดเลยครับเมื่อมุโคดะพูดแบบนั้นเจ้าของร้านก็เบิกตากว้างชั่วพริบตาหนึ่งแต่ในวินาทีถัดมาเขาก็ยิ้มแล้วบอกว่าแน่นอนครับขณะที่เจ้าของร้านกำลังจัดเตรียมผลไม้อย่างเอาใจใส่ให้กับมุโคดะมุโคดะก็สังเกตเห็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งมันสะดุดตามุโคดะอย่างมากคุณพ่อค้าครับนี่มันลิ้นจี่ใช่ไหมครับมุโคดะกล่าวถามคุณพ่อค้าก็บอกว่าช่างสังเกตจริงๆนะครับคุณลูกค้ามันคือลิ้นจี่ที่สามารถปลูกได้เฉพาะทางตอนเหนือของอาณาจักรคราเซนเท่านั้นผลไม้นี้มีรสชาติที่สดชื่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเป็นที่กล่าวขานกันว่าจักรพรรดินีนั้นให้ความชื่นชอบในผลไม้นี้อย่างมากด้วยคุณพ่อค้านำเหนือมุโคดะเช่นนั้นรสชาติที่เต็มไปด้วยความสดชื่นและความมีชีวิตชีวางั้นเหรอนั่นฟังดูเหมือนลิ้นจี่ที่มุโคดะรู้จักเลยแม้ว่ามันจะมีขนาดเล็กหมายถึงเล็กกว่ากำปั้นของมุโคดะเล็กน้อยเท่านั้นแต่มุโคดะก็มั่นใจว่ามันต้องเป็นลิ้นจี่ที่เขารู้จักอย่างแน่นอนขอโทษนะครับราคามันเท่าไหร่แล้วครับมุโคดะกล่าวถามคุณพ่อค้าก็บอกว่าหนึ่งเหรียญทองและเหรียญเงินอีกสามเหรียญคุณพ่อค้าบอกเช่นนั้นมุโคดะคิดในใจว่า เจ้านี่ก็ราคาไม่ใช่น้อยๆเลย ถึงอย่างนั้นมุโคดะก็ปรารถนาที่จะได้กิน ลิ้นจี่สดๆใหม่ๆ ดังนั้นมุโคดะจึงตัดสินใจที่จะซื้อมันอีกอย่างหนึ่ง ราคาลิ้นจี่นั้นรวมแล้วคือ สามสิบสอง เหรียญทอง และ สี่สิบเอ็ด เหรียญเงิน ราคานี้คือคุณพ่อค้าได้ลดให้กับมุโคดะแล้ว ขอบคุณมากนะครับ เราหวังว่าจะได้พบคุณลูกค้าอีกครั้งในอนาคตนะครับ เมื่อมุโคดะออกจากร้าน พร้อมกับคำกล่าวขอบคุณของคุณพ่อค้าเช่นนั้น มุโคดะก็ฉีกยิ้มกว้างถึงใบหู เขาได้ลงทุนมากกว่า หนึ่งร้อย เหรียญทองที่ร้านแห่งนี้เพียงร้านเดียว ถึงแม้มันจะเป็นจำนวนเงินที่มากอยู่พอสมควร แต่มันก็ทำให้มุโคดะยิ้มได้อยู่เช่นเดิม มุโคดะใช้เหรียญเงินไปมากกว่า หนึ่งร้อย เหรียญซื้อผลไม้จากร้านนี้ โดยเฉพาะถึงจะเป็นจำนวนเงินที่มาก แต่ปริมาณของผลไม้ก็มีไม่ใช่น้อยๆเช่นเดียวกัน เพราะมันลูกใหญ่เอามากๆ มุโคดะไม่ได้รู้สึกเสียดายเงินที่จ่ายไปเลยแม้แต่น้อย เขาออกจะดีใจด้วยซ้ำที่ได้ผลไม้สดๆมากิน แบบอร่อยอร่อยแล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกตอนที่ สี่สิบสอง เล่มที่ สิบห้า หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย